2วันสุดท้ายนะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแล้วก็เล็งรถ demo ไมล์น้อยๆนะครับราคาโดนใจนะครับสำหรับ biker คนไหนที่สนใจเป็นวัยรุ่นอิตาลีนะครับก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับที่Ducati สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผมอันนี้จะมาแนะนำโซนรถ demo ทดลองขี่นะครับก็ลูกค้าคนไหนที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยรถที่เราจะซื้อรถที่เราจะแบบขี่เนี่ยมันโดนใจเราไหมมันใช่ไหมนะครับก็แวะเข้ามาตรงโซนนี้ได้ครับเริ่มจากคันแรกนะครับสีดำนี่ Diavel V4 นี่จะบอกว่าเป็นรถที่แบบว่าสุดยอดยอดฮิตของปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น Panigale V4S นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงสมรรถนะนะครับต้องบอกเขาเลยว่าคันนี้จัดเต็มโคตรๆถ้าสาย touring คงนึกถึง Multistrada นะครับทางดำนี่คือต้องบอกเลยหล่อโคตรๆไม่แพ้ใครนะครับโช้คไฟฟ้าหน้าหลัง cruise control พร้อมการขับขี่แบบว่าในเมืองต่างจังหวัดสบายนะครับติดกล่อง3ใบคือบอกให้เลยว่าจบแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ใครกำลังมองหานะครับเรามีทั้ง Multi V4 แล้วก็ Multi V2S นะครับมาดูกันได้นะครับถัดไปนะครับจะเป็น Monster SP นะครับตัวจบของสาย Monster นะครับตัวนี้พร้อมชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คหน้าหลัง Öhlins นะครับท่อ Termignoni นะฮะแล้วก็กันสะบัดนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยจะได้ตัวชิวหน้าด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมนะครับแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะตัวนี้นะครับ Monster ธรรมดานะครับก็คือถ้าแบบว่าไม่อยากแบบราคาแพงไปนะครับก็มาตัวเริ่มต้นของเราได้นะครับสำหรับ Monster ธรรมดานะครับมาลอง feel ได้นะครับตัวนี้น่ารักน่าขี่มากนะครับถัดมานะครับออฟโรดนะครับโคตรโหดโคตรสุดนะครับบอกให้เลยว่าสายออฟโรดต้องคันนี้นะครับสำหรับ Desert X นะครับเราจะมีรถ demo ขายคันเดียวนะครับสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปะไว้ให้หลังสุดให้นะครับถัดมานะครับเป็นโซน Scrambler นะครับเป็นตัว Scrambler New Gen นะครับมาทั้งหมด3รุ่นให้ลองขี่เลยเริ่มจากคันแรกนะครับ Scrambler Full Throttle นะครับมาพร้อมกับท่อ Termignoni นะฮะแล้วก็ Scrambler Night Shift นะครับสาย Cafe Sport นะครับต้องมาคันนี้เลยและไอคอนนะครับ อันนี้เป็นตัว Tribute นะครับ Tribute Pro เครื่อง1,100นะครับสำหรับที่ใครอยากจะไปตัวจบและสาย Scrambler นะครับอยากลุยหน่อย ออฟโรดหน่อยล้อซี่ลวดแนะนำเลย Scrambler 1,100 Tribute คันนี้จบแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับแวะมาลองขี่ได้ที่โซน demo นะครับอยู่ข้างหน้าตรงศาลพระภูมิเลยนะครับผมหรือถ้าใครหาไม่เจอนะครับก็ยังสามารถติดต่อผมนะครับเซลเฟ Ducati สาขาประดิษฐ์มนูธรรมได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้แล้วนะครับและก็นี่คือรายละเอียดนะครับสำหรับตัว clearance sale รถทุกรุ่นนะครับที่ตอนนี้ยังอยู่นะครับผมและก็บอกให้เลยว่าคงจะอยู่ได้แค่ไม่นานนะครับ2วันสุดท้ายครับใครพร้อมช้อนเถอะเชื่อผมคุ้ม